ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆเมื่อวานนี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตร อีกวาระหนึ่งในบ่ายวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา พระราชทานเหรียญรางวัล เงินรางวัล และทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล ตามที่คณบดีแต่ละคณะ ผู้บังคับการวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ และรองอธิการบดีจะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิต Chulalongkorn University สืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในปีการศึกษา 2563 นี้ มีผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรอนุปริญญาของ Chulalongkorn University จำนวน 220 คน ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส เบิกผู้แทนนิสิตที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรอนุปริญญาเข้ารับพระราชทานอนุปริญญาบัตรได้แก่ อนุปริญญานิติศาสตร์ นางสาวสริญญาพนมวรรณ ณ อยุธยา ในโอกาสพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส เบิกผู้ได้รับเหรียญรางวัลในหลักสูตรปริญญาบัณฑิต คือผู้ได้คะแนนสูงสุดในการศึกษาตลอดหลักสูตร ประจำปีการศึกษา 2563 เข้ารับพระราชทานเหรียญรางวัลตามลำดับ ดังนี้ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาจิตวิทยาการปรึกษา การแนะแนว และการศึกษาพิเศษ นายสุภมิตร ฉลวยธนาพร สาขาวิชาดนตรีศึกษา นายจิรายุ เตชะมานะพงศ์ สาขาวิชาธุรกิจศึกษา นางสาววรัญญา สร้อยจิต สาขาวิชามัธยมศึกษา วิทยาศาสตร์ นางสาวเจนจิรา จันสุวรรณ สาขาวิชาศิลปะศึกษา นางสาวพันทิพย์ จันทรจตุรพัฒน์ สาขาวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา นางสาวสดานันท์ เทพจันตา คณะจิตวิทยา สาขาวิชาจิตวิทยา นางสาวภัคมล จันเจริญ คณะทันตแพทยศาสตร์ สาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์ นายเจตนัท ทัศนานุตริยกุล คณะนิติศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ นางสาวอัญวี อัศววัฒนาพร คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการโฆษณา นายนนทพัฒน์ สิริสุทธิเดชา สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์ นางสาวชาลิสา ศรีรัตนะ สาขาวิชาการภาพยนตร์และภาพนิ่ง นางสาวรัชยา สรนาคม สาขาวิชาวาทวิทยา นายพีรณัฐ หล่อวงกมล สาขาวิชาสื่อสารการแสดง นางสาวณัฐมน วีระวุฒิวงศ์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี สาขาวิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ นายสามไกรวิทย์ สาขาวิชาการจัดการเพื่อเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ นางสาวธัญชนก อิสระไพโรจน์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ นางสาวพสิกา รื่นรัก สาขาวิชาการตลาด นางสาวฟาริดา วงนาค สาขาวิชาการธนาคารและการเงิน นายวสุ สุรวรรณโรจน์ สาขาวิชาการธนาคารและการเงิน นางสาววินิษฐา กิจทวีสินภูล สาขาวิชาการบัญชี นางสาวซือหยาง หวาง สาขาวิชาการบัญชี นางสาวนายประพร วงธนเกียรติ สาขาวิชาการบัญชี นายทศวรรษ ทองเนื้อแข็ง คณะแพทยศาสตร์ สาขาวิชาแพทยศาสตร์ นางสาวศรีดารัตน์ สุวิชานรากุล คณะเภสัชศาสตร์ สาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรม นางสาวจิรนันท์ เคนพล สาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรม นางสาวสุทินี สู้ไพริน สาขาวิชาเภสัชกรรมอุตสาหการ นางสาวปุณณัฐา นันวรารักษ์ คณะรัฐศาสตร์ สาขาวิชาการปกครอง นางสาวเกวลิน แพงทวี สาขาวิชาการปกครอง นางสาวปุณณธิดา บุญรอดรัก สาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นายกรวี ทองอินที คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ นายสุภวิทย์ เสงพานิช สาขาวิชาเคมี นางสาวปฏิตา ปรีดานรวุฒิ สาขาวิชาเคมี นายพุทธิพงศ์ อุ่ยตระกูล สาขาวิชาเคมีประยุกต์ นางสาวเพ็ญพิชชา จันประเสริฐ สาขาวิชาเคมีวิศวกรรม นายสุภการ สมประสงค์ สาขาวิชาชีวเคมี นายกฤษณพงศ์ รุ่งแสง สาขาวิชาเทคโนโลยีทางภาพและการพิมพ์ นางสาวศิรพัฒน์ ทิตาสิริมณีรดา สาขาวิชาเทคโนโลยีทางอาหาร นางสาวธนพร บำรุงตระกูล สาขาวิชาธรณีวิทยา นายคณิสร คัทจันทร์ สาขาวิชาพฤกษศาสตร์ นางสาวสุพิชชา วิริยะหิรัญไพบูลย์ สาขาวิชาพันธุศาสตร์ นางสาวนุชนาถ สุนทรนันท์ สาขาวิชาวัสดุศาสตร์ นางสาวทัชชา ปฏิภาณปรีชาวุฒิ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ นายดำรง ตรงสิริ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม นางสาวนิชาพันธ์ กสิกรรม คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย นายนวิน สุนทรเกต คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมการออกแบบและการผลิตยานยนต์ นายพวิน บงกฎมาศ สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี นายนพสิน ค้าเจริญ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล นายธีรเมธ เกษโร สาขาวิชาวิศวกรรมนาโน นายปรัฐกร มีเต็ม สาขาวิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์และรังสี นางสาวณัชชา ทังเกษมวัฒนา สาขาวิชาวิศวกรรมปิโตรเลียม นายอนุชิต ธนศรีสืบวงศ์ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า นายพิวัฒน์ จงเจริญ สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา นายปิติพัฒน์ วงศิทธิการ สาขาวิชาวิศวกรรมโลหการและวัสดุ นายนพวิทย์ เอี่ยมมนัสกุล สาขาวิชาวิศวกรรมโลหการและวัสดุ นายอนาวิน วิจิตรประภัย สาขาวิชาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร นางสาวภักจีรา ธนาพิบูล สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม นางสาววลิตา ผู้ประเสริฐ สาขาวิชาวิศวกรรมอากาศยาน นายณัชพล สอตระกูล สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ นางสาวชลินี บุญส่งทรัพย์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาดุริยางคศิลป์ตะวันตก นายกรพัฒน์ สุขโข สาขาวิชาดุริยางคศิลป์ไทย นายมนัสชัย พิมพ์จันทร์ สาขาวิชาทัศนศิลป์ นายสุภวิทย์ ส่องแสงจินดา สาขาวิชานาฏยศิลป์ นางสาวกุลิศรา อิสรานุเทพ คณะเศรษฐศาสตร์ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ นางสาววิทยาโพสีทอง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาวิชาภูมิสถาปัตยกรรม นายสุพนัท อรุโนประโยชน์ สาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ นางสาวฟ้าใส อินทรักษ์ สาขาวิชาสถาปัตยกรรม นายสุภกร ฉันทกิจวัฒนา สาขาวิชาสถาปัตยกรรมผังเมือง นางสาวธีรการ พินิจกุล คณะสหเวชศาสตร์ สาขาวิชาโภชนาการและการกำหนดอาหาร นายนพที ป้อมสันเทีย สาขาวิชาโภชนาการและการกำหนดอาหาร นางสาวมุทาธินี ตั้งมงคลสุข สาขาวิชารังสีเทคนิค นางสาวสวรักษ์ คงอิน คณะสัตวแพทยศาสตร์ สาขาวิชาสัตวแพทยศาสตร์ นางสาวณัฐฐา สุคนธพันธ์ คณะอักษรศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน นายเชิดชู ชูเชิด สาขาวิชาภาษาไทย นายภูริทัศน์ หงวิวัฒน์ สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส นายอนวัฒน์ อัฐจินดา สาขาวิชาภาษาอังกฤษ นางสาวสิริทิพย์ กมลชนกธรรม สาขาวิชาภาษาอิตาเลียน นางสาวพิชยาภาบุญกระจ่าง สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร สาขาวิชาการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตร นางสาวเจนจิรากันทาเปง อันหนึ่งด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งเงินทุนภูมิพลขึ้นใน Chulalongkorn University ให้จัดเงินรางวัลเรียนดีเยี่ยมแก่นิสิตของคณะรัฐศาสตร์และนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีสุดท้าย ที่สอบไล่ได้ที่1และได้เกียรตินิยมอันดับ1หรือ2ตามหลักสูตรปริญญาตรีคณะละ1รางวัลนั้น สำหรับปีการศึกษา 2563 ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลได้แก่ รัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1นายกรวีทองอินที วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1นายพิวัฒน์จงเจริญ ส่วนการประกวดเรียงความชิงรางวัลในเงินทุนภูมิพลประจำปีการศึกษา 2563 กำหนดให้นิสิตเขียนเรียงความเรื่อง ชีวิตนิสิตวิถีใหม่ทำอย่างไรให้มีความสุข คณะกรรมการตรวจคัดเลือกเรียงความได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรให้ได้รับพระราชทานรางวัลดังนี้ รางวัลที่1ได้แก่เรือเอกหญิงสุธิยาภูลเอียดคณะครุศาสตร์ รางวัลที่2ได้แก่นายชวกรวณิชอาภาพันธ์คณะนิติศาสตร์ รางวัลที่3ได้แก่นายธีรวัฒน์หมื่นเทคณะแพทยศาสตร์ ในปีนี้ Chulalongkorn University ได้จัดประกวดบทความวิชาการเรื่อง การพัฒนาอย่างยั่งยืนท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงในสังคม คณะกรรมการตัดสินได้พิจารณาบทความวิชาการแล้วเห็นสมควรให้ได้รับพระราชทานรางวัลดังนี้ รางวัลที่1ไม่มีผู้สมควรได้รับรางวัล รางวัลที่2ผู้แทนกลุ่มนิสิตเข้ารับพระราชทานรางวัลนางสาวพฤทธิชานาคผิวคณะอักษรศาสตร์ รางวัลที่3ผู้แทนกลุ่มนิสิตเข้ารับพระราชทานรางวัล นายชินภัทรหนูสงคณะอักษรศาสตร์ นอกจากนี้ในปีการศึกษา 2563 มีนิสิตได้รับพระราชทานทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพลคณะละ1ทุนได้แก่ คณะครุศาสตร์ นายพัชระสวรักษ์ คณะจิตวิทยานายกุญชรเทพไทย คณะทันตแพทยศาสตร์นางสาวนันมนัสภูพัฒนกุล คณะนิติศาสตร์นายรณชัยคำปิน คณะนิเทศศาสตร์นางสาวปานวาดก่อเกียรติทวีชัย คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนางสาวน้ำฝนศรีสุวรรณ คณะแพทยศาสตร์นายประภัสสินนำไพศาล คณะเภสัชศาสตร์นางสาวชาลินีวารสิทธิ์ คณะรัฐศาสตร์นางสาวแพรวาศรีทอง คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานายปราการวงงาน คณะศิลปกรรมศาสตร์นางสาวตีรณาโพธิสกุล คณะเศรษฐศาสตร์ นายณัฐพงษ์แซ่หึง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ นายนนทพัฒน์จิรพัฒนานันท์ คณะสหเวชศาสตร์ นางสาวพัชรพลอย วันสิริสุข คณะสัตวแพทยศาสตร์ นางสาวจุรารัตน์มีชัย คณะอักษรศาสตร์ นายพันธกร ชาญชวลิต สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร นางสาวนิรชา รอดทอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายชลเมธเตชะแสงสิริ ผู้เป็นบัณฑิต Chulalongkorn University ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามิน และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา 2563 ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา ทั้งขอขอบใจมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ที่มอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ข้าพเจ้า โลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันมากอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐาน เช่น ความมั่นคงทางอาหาร อันจำเป็นแก่การดำรงชีวิต ไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเมือง การทหาร บ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดี จะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคง ประชาชนอยู่เป็นสุขได้ เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไป ความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆ ย่อมต้องอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐาน จึงจะเกิดมีขึ้นได้ ดังนั้น การศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญ อาจกล่าวได้ว่าเป็นหลัก หรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้าน บัณฑิตทั้งหลายผู้สำเร็จการศึกษาวิชาการด้านต่างๆในวันนี้ ย่อมได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นต้นถึงชั้นสูงสุด ได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ ได้ฝึกฝนให้ชำนาญ ครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรม ให้ใช้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควร การทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ อันถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดและเป็นกำลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสำคัญ คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมือง นับเป็นภาระที่หนักและจำเป็นยิ่งสำหรับประเทศชาติ หากบัณฑิตทั้งหลายสำนึกทราบตระหนักว่ามีหน้าที่สำคัญนี้ บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆ ที่มีรากฐาน มีกำลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็นบัณฑิตมีคุณสมบัติความสามารถ สมกับที่ได้ร่ำเรียนรับการอบรมใน Chulalongkorn University แห่งนี้ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตทั้งปวง มีกำลังปัญญา กำลังกายที่สมบูรณ์ มีจิตสำนึกที่จะทำหน้าที่ของบัณฑิตได้อย่างเต็มที่ เพื่อความสุขความเจริญของประชาชนและประชาชาติไทย และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมอยู่ ณ ที่นี้มีความสุขความเจริญทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย